สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆเนาะ
อันมาละ
บรรยากาศก็หนาวหนาว
อันเด้เตียงตัวนั้นน่ะ
เย็นจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่เรือนแม่ไอ้หลังคือเก่าพี่น้อง กำลังตื่นสาวพรก็ได้ ตื่นนำหลังหมู่ หมู่ตื่นเบิดละ นึ่งข้าวสุกเป็นเท่าใดหวด
ป้านี่บ่
โจ๊กใส่ก่อน
ทำอะไรคะ
บ่
เด็ดหอมแล้ว
แม่ครัวนี่กินย้อนรอบอันตะก่อน เออเขาใส่พริกชิ้นใหญ่ชิ้นหน่อยบ่ใส่
เด็ดหอมหน่อยพี่น้องหอมหอมอันนี้หอมหยังเกาะเขาเจ้าเอิ้น
บัดนี้เฮากาว่าแบบว่าเฮากินอันนี้แล้วเฮาจังใส่ถุงยางนำหั่นเด้ กินหน่อยบ่ใส่ก็อย่ามันยาก มันยากยากยาก เอ้าโคม
ตื่นซุมเจ้าจื้นแต่เหิงแหละ
บ่
สุกจักหวดแล้วซะนี่
นี่แน่
สาม สามหัวนี่นะ
สามหวดแล้วว่าซะ
ตำหัวแล้ว
ตื่นนำหลังหมู่แล้วเป็นโลโลเลเลพี่น้องแม่หลัง
สวัสดีพี่น้อง แล้วก็ตื่น
คือเก่าคือเดิมอยู่เรือนเพิ่นคือเก่าพี่น้อง
โดย
เพราะว่ามื้อนี้เด้เนาะเป็นมื้อผูกแขนเนาะ
ที่19มันโอเค
กำลัง คั่วเนื้อพี่น้อง
มันหนักไม่ใช่ก็ มาตักมาเพื่อเอาในเรื่องสิใจนำมาหนึ่งเนี่ย
ซอยจุเด้เนาะพี่น้องซี้นกำลังสิเหม็นอยู่แนวนี้
ใส่ใช้สบายนี่ ที่บอกเขาใส่มันเบิดเลย
หลายแล้วเฮ้ยติ๊บเขาใหญ่ก็เฮ้ย
ใช้ เทิงบอก
เออ
มาใส่แล้ว
เออ นางก็เห็ดคือเขาเจ้าเคยเห็ดหั่นแหละเฮ้ย
บ่
เออ
หัวมันเอาไว้บ่เอาไว้เลยเนาะ
เออ
ใส่กระสอบไว้ก่อนบ่
เออใครก็เคยอยู่เขาเจ้าเห็ด เขาจะสอนมาถึงไม่สั้นเหล่าแล้วมาแก่ก็ได้
ไปขึ้นเอาทอด
เล่าอีแม่ เขาอีแม่
มึงแน่สิขึ้นเอาติบเขาน่ะ เออ
จักผู้ถาพัดยืนอยู่
<laughs> สามหวดอันนี้หวดแรกบ่นี่ ตัวน่ะหวดแรกบ่หวดที่สาม
วันที่สามจ้ะ
ที่สี่ที่ห้า ปิ้งพร้อมไปบัดนี้
ปิ้งข้าวจี้อันนี้
ปิ้งข้าวจี่
อากาศหนาวมันต้องแบบนี้ได้
โอ้ ยังหาวอยู่ <laughs>
ไปเลยเด้อ
ปกติบ่ได้แม่นยามนางตื่น <laughs>
นอน3 ทุ่มกว่าตื่นเที่ยงคืน
มาทางด้านเป็นตาแซ่บพี่นะเนาะพี่น้อง
ยาปรุงเด้อนะต้มนะเด้อ ปรุงเจ้านะต้มนั่น เขาสิคู่กับเขาเนี่ย อย่ามานั่งเลยนะ เอาบ่ เป็นคนปรุงดอก เอาบ่กะจีนี่
ลงเอาเกียงใหม่
ของแซ่บเลยก่อนหมู่ หมู่บ่ทันกิน ซ้ำกินก่อน <laughs> พารามันพี่น้อง พารากระดูกอ่อนมันนี่ แซ่บแซ่บเด้นี่ ทาเกลือซื่อๆ มันบ่แจ้งได้คันว่านะ แพ็คผักพี่น้อง แพ็คผักเหยื่อข้าวปุ้น
ขี้ลาดเขากล้องเองนะ
เพิ่งบ่ได้สะสิเป็นเจ้าสาวนะ อันนี้ก็ได้ นี่นะนี่
ใช่ ยาม
<laughs>
เป็นลูกเอาดอก รอบเดียวแหละ
โอ้ย ข้อยนี่ถนัดขนาดเรื่องมากินนี่ <laughs> แต่ขี้คร้านมาเฮ็ดเวียกนี่นะ <laughs> คร้านมาเฮ็ดเวียกนี่นะนี่ <laughs> ตื่นแต่เดิกแต่เช้าแท้ๆ สาวอันนี้กะ
ให้มันปึกซะของเฮานั่น เออ สลาดซะเนาะ ให้เฮานี่ให้มันปึกซะ มันพอแต่ของเดียวสลาดซะเพิ่นนั่น สลาดผู้เดียวนั่นแล้ว จักเอ็นเลย
ไฟเขาเนี่ย
ถ่าย ถ่าย อย่ามันเปื่อยเขาว่ะ
เอาตัวลวกนี่
น้ำข้าวปุ้นก็งามขนาดเนาะ
คันเอ็นนี่บ่ฮู้เนาะ
บ่มีมือกล้องพี่น้อง หามือกล้องจำเป็น
จักมันสิออกมาแนวใดได้สิ หน้าก็บ่เห็นได้ เห็นแต่
ใส่โคตรบัง
เออ
เชื่องหน้าไว้
ต้องออกไกลๆ บ่
โอ้ย
คันเว้าเรื่องอันปลาข่อปลาเอ็นนี่ เออ
แม่กระดูกคอเอ็นเนาะ
เออ
ข้อมาปึกนั่น
<laughs>
เอาไปหมดเลยเนาะ
เขาเจ้าสิว่าว่าปึกสติ
สลาดซะบ่เอิ้นสลาดซะบ่
พวกปึกแห้งเห็นเอ็นพวกกระดูก
<laughs>
กระดูกเป็นเอ็น เฮ้ยพวกปึก มันบ่สลาดนั่นแหละ
ทางนี้เป็นตาหมวดแต่ทางนี้โอ้ เออ
ปึกก็ว่าเป็นปีกฟางเห็นได้สนะ
ส่วนหลายมันมีแต่พวกปึกแถวนี่
ทีมงานอันนี้ก็จะปึกได้ นี่ที่แม่มึงว่า
มีฮีพัฒนาอีกได้ อ้าว
นี่แหละ
ทั้งนั้นแหละพี่พัฒนาทั้งนั้นแหละ สีแดงๆดังๆก็ทั้งนั้นแหละ
มีพัฒนากับบ่พัฒนาอีกบ่ได้
เออ
ยังก่อน ใครก่อนใจยังก่อน
นั่นแหละผัวมาพอเห็นนอนอยู่กับอีกนั่นน่ะแหละ นอนเผาในแค่มาเมียเพราะว่า
ก็บ่ปึกแล้วติ ก็บ่พัฒนาหลายนั่นแหละนอกจากมานอนเผากัน หัวจากยิ่งถิ่มน่ะ
สอนนะกูดีแต่พูดชีพมาให้กูนี่เด้
ที่มาลงเลย
ผู้เดียว
ว่าหีบมาลงแต่นี่ติ
แล้วหาย
คือแล้ว
พัฒนานะนี่นะ
นี่ตัวแดงมาแล้วมวย เด้
อะไรมันคือบ่ลงบักจ้องกับอันเดียวน่ะบ่
อืม
อยากหนีบนี่ ไอ้ชมเอ้ยแม่พายเหือกับบ่หามาให้
โอ้อยู่เนาะมันก็คนอยู่นะ
การข้าวบ่เทิงบ่
คนอยู่นะ
น้ำคลองมันจะขึ้นได้ บ่พายไปบ่ได้ได้
ความจริงน้ำหนาเป็นโลไปได้
น้ำหนาจะเก็บทง
หน่อย เป็นโล
เต็งว่างานอีร้อยนั่น เอ้ยนางซื้อมานั่นพอดี โลกว่า
อืมอ่ะพอละ เออ
ห่วย
อ่ะ นี่
ปาดลูกชิ้นใส่น้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ให้แม่นตีนไก่เนี่ยโอ้ยคัก
ถ้าเป็นตีนไก่ละค่ะ หาบ่เข้ากันได้
บ่ลูกชิ้นมันอยากสม
อันลูกชิ้นยังอันนี้นะ
ลูกชิ้นเนื้อ
อ้าวก็เดี๋ยวเอาลูกชิ้นปลาน้ำปลา
เอ้ยใช่โลด
อย่ามัน
แซ่บ
ใส่ไปเลย
อืม
แซ่บ
แซ่บคือกัน
นี่ค่ะผมเดียวลูก
เอามันคือแจ้งกลางคืนนี่มันเป็นอะไร
มันเป็นกล่อง YouTube เขา
เออ
เขาเปิด iPhone เบิร์ดเฮือนเขาน่ะ เด็กน้อยเด็กนอกเด็กแนกนี่ iPhone เบิร์ดลูกเต้านี่อุ้ย
เฮานี่มีแต่โพนปวก
เออ เฮาใส่ vivo ยังว่าดีอยู่
เออเออ
เต้งแห้งบ่ได้ใช้ยัง
แต่ว่าสัญญาณบ่ได้ท้องเจ้าได้
เพราะ มันคือบ่ดีแท้
สัญญาณบ่ได้ดีได้มันของในเมืองบ่ได้เนี่ยของไฮโซมันอยู่มักอยู่แต่ในเมือง
ตามไป
หากเว้าพื้นเฮาน่ะเว้าพื้นว่าอยากได้บ่
มันบ่มักบ้านนอก
อยากได้บ่ iPhone หือ
อืม
บ่คือจักแล้ว มันรู้โพด
นี่นะนี่ ของเขาเจ้าวันนี้นะนี่ก็เฮีย
มันรู้นี่แหละ เออ
ลักเจ็ดนั่นบ่มีสัญญาณเขาเจ้าว่านี่นะอันอยู่นี่นะของเฮาพุ่นน่ะ
ปรุงแล้ว
อืม
เต็มพุ่นน่ะพุ่น
ปรุงแล้วปรุงแล้ว
นี่นะนั่นน่ะนั่นน่ะบ่โซ
อ่ะ
นั่นน่ะน่ะ
กดแล้ว
อันของเฮาน่ะ เออเต็มที่หั่นน่ะลักเจ็ด
อะหยัง
สัญญาณ
แม่นหั้นแล้วแม่นความเจ้า
เดี๋ยวสั่งไว้เห็นยัง
พอรอมันบ่ทันได้โพดหั้นเด้ พอรอมันทันได้โพด พอรออีกดูค่ะ มันอัน ปรุงขึ้นซื่อๆบ่จักมันเอาแต่ควัน พอรถให้ไอ้เพียมันแตกก่อนให้มันแตก
นี่เอาตรงยางไปถิ่มละบ้าน
อืม
ฮ่า ฉันถิ่มทงยาง เน็บใส่ขี้แห่ก็ยังเสียบ่ทงยางน่ะ
เสียงก็สิอันน่ะแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหลายคนเนาะ เสียงก็สิแบบ อึกกระทึกแน่
ว่าคนกำลังเตียงแต่งอยู่ครัวกินมันก็แน่นี่แหล้วไว้รับแขก
ตัวกินแต่ก็ม่วนดีเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแบบ บ้านนอกบ้านนานี่ม่วนได้
อืม
เจ้าเห็นพุงก็บ่จัก
อ่า
อย่านะมันมาตื่นแล้วนะ สัญญาณน่ะบ่ได้อยากดีถอน ของเจ้าดอก
ของเฮาน่ะขึ้นบันเทิงขึ้นเฮือนเจ๊หลักนะโอ้ยบ่มีพอดีสัญญาณนะ
ถ้าก็มาไทยแน่วังเขาเจ้าอันนี้แน่เขาเจ้าอันอิหยังเกาะ
อ้าว
เออเขาเจ้าอิหยังเกาะ
ปล่อยสัญญาณ
นี่นะสมัครกันหยังเกาะ
สมัครเขาแล้วนี่
ทะเบียนนี่นะ
ลงแล้วนี่นะ ลงทะเบียนเขาเครือข่ายมันน่ะ
แล้วเขาเจ้าเขาสัญญาณให้เลย
อ้าว
เขาเจ้าก็บอก
หันเจ๊หลักบ่
บ่เลยขายโทรศัพท์
เพราะหาวันเขาสิให้มาเฮ็ดบักหลักสิเปิดเป็นตัวแทนอยู่
บ่เออถ่ายอยู่มันแห้งดีเลย
แม่นมันเอามาแล้วบ่ มันว่าเวลาเขาเปิดนี่ก็สิเอามาแล้วมันว่า อันอีช่างก็ไปลงทะเบียนเฮือนมันน่ะเด้
ตัวแทน
จักเด้
บ่ได้เสียเงินคันเขาเจ้ามาหลอกนั่นพี่
เห็นเขาลงในเฮือนนางน้อยมื้อนั้นน่ะบ่ติม
เออข่อยลงในเฮือนน้อยๆมื้อนั้น
โอ้ยถ้าลงเสียเงินลงอยู่ใช้ก็ได้
เชื่อได้ไหน
บ่หาว่าเขารหัสสัญญาณให้พร้อมจักเขาบ่เข้าให้ก็เบิ่งได้อยู่เฮือนเฮา
เนี่ย
ไวไฟ
เออ เนี่ยความเล่า เราไปแล้ว สิให้แล้วยิ่งไปเฉลยเฉลยแล้วได้สิเหตุเจ้าก็สร้างว่าไว้วันกันเนาะ
<laughs> ขาดปุดได้บ่
อ่ะพักไว้ก่อนก็ได้ยันมือกล่องเลย
เฮาบ่ฮู้จักสิเนาะ
ไอ้ไง เพิ่นว่าว่าซ้ำๆแล้ว กล้องน้อย กล้องน้อยถ่ายแม่ บัดเยอะเพราะมันบ่พอเพราะมันเยอะเขานั่น
บ่แล้ว อ้าว จ้าอย่าเป็นเนี่ยยืนทางนั้นเด้ลอยมายืนทางนี้ เนาะพักก่อนมายืนทางนี้ มา ให้เรามาบังอีกแล้ว โอ้ยยับมาอีกแน่ เอาขึ้นเออเอาขึ้นเห็นหนาแล้วเออ
เขาก็มีแจก
แน่
ไปเอาอันนั้นก่อนเอาช้อน
เฮ้ยมา
ว้าว
ขอบคุณกับขอบคุณได้เฮ้ยเพื่อน
เด้ตัวซุกนะตัวคอยสุกก่อนนะเด้
เนี่ยอะไรบอก
เด้นี่
ก็ยังได้อยู่ซ้ำไม่แม่งขี้เงินได้นะ
ตัวดิบอันนี้
มันได้พ่อมน้อยได้ข้าวกับทางนึงกับทางนี่เดียวนี่นะ
มันพวกใหญ่สอง ก็อยู่แล้ว นอนทำกัน
นั่นเด้น่ะก็
พูนพูนกับทาง
ทอดนิ้วถังมาไว้เนาะ เนื้อกระยามัน
แล้วบอกแกง แล้วบอกแกงตุก
ฮะ
เอาใส่ให้ได้เลย ยังไม่ได้ต้มบ่
กับซุป ซุปยังบ่ได้
ไอ้กะ
อันนั้น
อืม
แม่ ผักจุ
พี่น้องนี่ ซุปเนื้อ ซุปเนื้อพี่น้อง อันนี้ลาบสุกเนาะ ลาบขาว อันนี้ลาบแดงพี่น้อง ลาบดิบ เอิ้นลาบแดงเนาะ
ใส่ถุง
ให้ลูกสาวเป็นมือกล้องให้ มือกล้องกับมือกล้องอันถ่ายแบบกังวลจากหลิ้นโทรศัพท์แน่
ถ่ายเท่าแล้ว คือบ่เอาเป็นติ๊บ
เป็นสารวน
บ่ เป็นใหญ่แล้วบ่
แล้วไปเอาโทรศัพท์อีหล่าเด้อ โทรศัพท์แม่เฮ็ดเวียกถ่ายคลิปเด้อ เอาโทรศัพท์อีลอยเด้อ เอาใส่สากมาสากแบตเด้อ ไปเล่นอยู่นำแม่ใหญ่อยู่เฮือนเด้อลูกเด้อ
แขนเสื้อซุยซะเด้อ แสบเด้อ
ผักละ
โอเคจ้ะ
แล้วเราใช้รถในเด่นสวย
แม่ผักจุ แม่ ถ้าผักก็ได้
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง น้ำข้าวปุ้นสาวพรเนาะ กะเสร็จไปหลายเติบเลยแหละ กินไปหลายแหละ <laughs> หากะสิมีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย หากะนะ หากะว่างมือเนาะ ให้ลูกถ่ายให้กะจักเป็นจั่งใดดอก บ่ทันได้เบิ่งคลิปก็ได้ ทางด้านนี้แม่น้องคอมเนาะ
กินตลอด สบายดีทุกคน
กินข้าวเช้าพี่น้อง
กินแนวอุ่น
อาหารเช้า
เป็นแกง เป็นต้มเป็นแกง
กินแล้วบ่ ซิมแล้วบ่ข้าวปุ้นนะ ซิมแล้วข้าวปุ้นนะ
ซิมแล้วแซ่บอยู่ สิเบิ้ลอีกแล้วนี่นะ
สิเบิ้ลอีกแล้ว
แม่กำลังจัดมาให้
ถ้ากินหมดเลย
เสียดายดิ แม่เฒ่าซวยต่อ แขกกันยังบ่ทันมาหลายพี่น้องเอ้ย หาก็มาละคน มีแต่บ้านเฮาเอง บ้านอื่นยังบ่เห็น โอ้ สิซวยบ่ทางนี้นะ สิเบิ้ลบ่ทางนี้นะ
สิเบิ้ลข้าวปุ้น
พี่น้องเอ้ย เบิ่งว่าสิทอดถ้วยสิกันเนาะ มันจั่งบ่เปื้อนหลายอันครับ
แม่น ล้างก็ล้างเอง <laughs> กินก็กินเอง
ตัวเพิ่นแพ็คเบิดแล้ว เออ ตัวเพิ่นแพ็ค
อันเด้น่ะยัง
แพ็คหรือบ่
เอาตัวแพ็คโลด
เหยื่อเด้ เอาเหยื่อก่อน เอาเหยื่อก่อน
จะเอาตัวอันบ่แพ็คบ่
เอาเหยื่อก่อน
ย่างมึงบ่ได้ไปบ่ครับ
ผู้เฮ็ดนี่ก็ยังทันได้กินได้ ข้าวก็ยังทันได้กินเป็นตุเป็นตะได้ กินสองสามคำ กินไปนำเฮ็ดไปนำมันละอิ่มหั่นเด้ กินไปเฮ็ดไปละอิ่มซะบัดนี้
หมากถั่วอยู่บ่อนหนึ่ง
หมากถั่วเอามานำหลังเด้
สายตู้ ตู้แต่วานนี่ทุกคนเอ้ย
แขกเฮาเนาะ ไปเบิ่งทางด้านนี่พี่น้อง ไฟก็ยังบ่ได้ปิดเนาะ ข้าวปุ้นอีหยังขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย น้ำพงน้ำแพ็คน้ำกวดเนาะ มีเบียร์ มีน้ำเขียวเนาะ มีน้ำแพ็ค มีข้าวปุ้นขึ้นโต๊ะก็